สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายอิมานิ มายังภันเต ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้เป็นวัน งานวิถีชีวิตชาวพุทธไทยอาทิตย์ที่3ของเดือน เดือนหนึ่งจะ มี2ครั้งคืออาทิตย์แรกของเดือนอาทิตย์ที่3ของเดือน ซึ่งเป็นนโยบายของทางวัดที่จะเปิดวัดให้ ชุมชน แถว Waterloo หรือใกล้เคียงหรือ แม้แต่ส่วนต่างๆของเบลเยียมก็มากัน ไม่ใช่เฉพาะคนไทยแต่ ให้คนเบลเยียม คน นานาชาติด้วย ปรากฏว่าหลังจากเราเปิดแล้วเนี่ยมีคนที่มาร่วมกิจกรรม จะเป็นชาวตะวันตกซะ 60% อีก 40% เป็นชาวไทยและชาวเอเชียของเรา ซึ่งก็ประสบความสำเร็จว่า เราแบ่งปันโอกาสแบ่งปันน้ำใจ ให้ได้มาสัมผัส วัดทางพุทธศาสนาได้มาร่วมกิจกรรมมีทำบุญตักบาตรมี สวดมนต์นั่งสมาธิสนทนาธรรมใครสนใจด้านนี้ก็ สามารถที่จะเข้าไปพบพระสงฆ์ได้แต่ถ้าท่านใดมาเพื่อวัฒนธรรมอย่างเดียวหรือเพื่ออาหารก็ขอสบาย ใจได้รับการต้อนรับดูแลเอาใจใส่จากแม่ค้าคนไทย ที่เรามีส่วนนี้ก็เพราะว่า เมื่อก่อนทางสถานเอกอัครราชทูต ได้เชิญ คณาจารย์ มาสอนเรื่องด้านโภชนาการอาหารคาวหวานแกะสลักให้แม่บ้านคนไทย แต่ปรากฏว่าทำไปแล้วเรียนจบแล้วก็ไม่มีตลาดรองรับทางวัดไทยธรรมารามก็คิดว่า นอกจากจะเป็นการหา ปัจจัยเพื่อผ่อนวัดแล้วก็เป็นการ ส่งเสริมให้แม่บ้านเหล่านี้มีงานทำ ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในครอบครัวว่า ภรรยาก็สามารถที่จะมีรายได้ไปเสริมเพิ่มครอบครัวได้ และบางท่านก็มีโอกาส ไป รับจากเนี่ยส่วนเนี่ยไป ซื้อที่สร้างบ้านที่เมืองไทยเพื่อช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือครอบครัว แล้วก็ สิ่งที่ได้มาก็คือ ชุมชนที่นี่ชาวตะวันตกก็จะคุ้นเคยกับ วัฒนธรรมไทยพุทธศาสนา บางท่านไม่ได้มาเพื่อสนทนาธรรม ปฏิบัติธรรมโดยตรงแต่ก็ได้เข้ามาเห็นมาสัมผัส ก็เป็นการต่อยอดจากที่เขา บางท่านได้เรียนรู้ได้ไปเยี่ยมประเทศไทยแต่คิดถึงประเทศไทยไปไม่ได้ก็มาที่นี่มาทานอาหาร ที่อร่อยอาหารถูก ปากไม่ต้องและราคามิตรภาพ สิ่งเหล่านี้แหละที่ ทำให้ เป็นที่ ชาวตะวันตก และชาวไทยได้มาฝากท้อง ในช่วงที่อากาศดีๆก็มากันเป็นครอบครัวมานั่งทานกันคุยกันเราก็ให้โอกาส ดูแลแบบมิตรภาพอาหารก็ราคากันเองพ่อแม่ค้าก็ดูแลด้วยน้ำใจ ขณะเดียวกันทางวัดก็มีปัจจัย ถึงจะไม่มากแต่ก็ได้ส่วนนี้ ผ่อนวัดด้วย แต่ที่สำคัญเราเน้นถึงมิตรภาพถึงว่า ให้คนท้องถิ่นได้มาสัมผัส วัฒนธรรมไทย พุทธศาสนาของเราทั้งโดยตรงและโดยอ้อม แล้วต่อไปจะไม่ต้องกลัว ใครจะมาสนทนาธรรมมาพูดคุยหรือมามีกิจกรรมเวลามีทุกข์มีปัญหาเนี่ย ฝรั่งส่วนมากถ้ามีทุกข์มีปัญหาที่จะเข้ามาหา แต่ที่เราเปิดวัดเนี่ยคนไม่มีทุกข์ก็เข้ามาได้ <laughs> เพราะฉะนั้นแม้แต่พวกอิสลามพวกศาสนาอื่นก็มาไม่ใช่เฉพาะ พวกชาวเบลเยียมอย่างเดียว บางท่านมาจากฝรั่งเศสก็มีจากลักเซมเบิร์กจากเนเธอร์แลนด์ก็มี จากเยอรมัน ถ้าเป็นช่วงที่ อาทิตย์แรกของเดือนเนี่ยจะมีแม่ค้าขายของเยอะแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างทางวัฒนธรรมเสริมด้วย